ครับ องค์กรการกุศล อ็อกซ์แฟม ที่ต่อสู้กับความไม่เท่าเทียมเพื่อยุติความยากจน รายงานนะครับว่าในขณะที่ผู้ผลิตช็อกโกแลตรายใหญ่ที่สุดของโลกกำลังมีกำไรสูงเป็นประวัติการณ์แต่ผลกำไรดังกล่าวกลับไม่ได้คืนไปสู่เหล่าชาวไร่ที่ปลูกโกโก้ผู้ซึ่งกำลังเผชิญกับรายได้ที่ลดลงและความยากจนที่เลวร้ายมากยิ่งขึ้น การวิเคราะห์ของ Oxfam ระบุว่าประเทศกาน่าเป็นผู้ผลิตโกโก้รายใหญ่อันดับสองของโลกและนับตั้งแต่เริ่มการระบาดของโควิดในปี สองพันยี่สิบ เป็นต้นมารายได้ของเกษตรกรในประเทศลดลงโดยเฉลี่ย สิบหกเปอร์เซ็นต์ ไปแล้ว อูเว่เนตติงจากองค์กร Oxfam อธิบายว่าแน่นอนว่าการระบาดของโควิดคือการหยุดชะงักครั้งใหญ่รวมถึงสงครามในยูเครนและวิกฤตเศรษฐกิจที่ตามมาควบคู่ไปกับความท้าทายในระยะยาวอย่างเช่นผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและฟาร์มโกโก้ที่มีการใช้งานเพาะปลูกมาอย่างยาวนานซึ่งถือเป็นปัญหาใหญ่ในกานา องค์กรการกุศลนี้ระบุว่าชาวกานาที่ทำไร่โกโก้จำนวนมากมีชีวิตอยู่รอดด้วยการทำเงินเพียงสองดอลลาร์ต่อวันเท่านั้น เนติงกล่าวเสริมว่ารายได้ที่ลดลงของเกษตรกรในกาน่ายังกลายมาเป็นปัจจัยที่ทำให้มีการใช้แรงงานเด็กในการทำฟาร์มโกโก้ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ในกาน่ารวมไปถึงประเทศอื่นๆที่ทำไร่โกโก้ด้วย ขณะที่ประเด็นการตัดไม้ทำลายป่าก็เป็นอีกปัญหาเพราะเกษตรกรมีแนวโน้มที่จะออกไปตัดไม้มากขึ้นเพื่อขยายพื้นที่ทำมาหากิน และเมื่อมองไปที่บริษัทยักษ์ใหญ่ที่สุดในโลกในแวดวงช็อกโกแลตทั้ง Hershey Lindt and Sprüngli Mondelez รวมถึง Nestle ก็จะพบนะครับว่านับตั้งแต่เกิดการระบาดเป็นวงกว้างของโควิดบริษัทเหล่านี้มีผลกำไรเพิ่มขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ โดยเมื่อคำนวณเฉพาะกำไรของบริษัทช็อกโกแลตมหาชนที่ใหญ่ที่สุด สี่ แห่งพบว่ามีมูลค่ากำไรสูงถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ เป็นต้นมา สถานการณ์ในสาธารณรัฐโกดิวัวหรือที่รู้จักกันในนามของ Ivory Coast ซึ่งเป็นแหล่งผลิตโกโก้รายใหญ่ที่สุดของโลกทุกอย่างก็ดูเหมือนจะไม่ต่างกันนักเพราะเกษตรกรของที่นี่ต่างบ่นว่ามีรายได้ที่ลดลง จูเลียน คูอาเมโคนันเกษตรกรไร่โกโก้กล่าวว่าพวกเราชาวสวนนั้นล้วนยากจนแต่พวกตะวันตกที่เข้ามาซื้อโกโก้กลับมีแต่ร่ำรวยขึ้นขณะเดียวกันพวกเราเหล่าเกษตรกรก็กำลังเดือดร้อนเราไม่ได้อะไรเลยทั้งยังมีปัญหาในการเพาะปลูกจึงอยากขอให้รัฐบาลให้ความช่วยเหลือบ้าง รัฐบาลของกาน่าและไอวอรี่โคสต์ได้ลงนามในข้อตกลงเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด เพื่อที่จะได้รับส่วนแบ่งที่มากขึ้นจากผลกำไรของอุตสาหกรรมช็อกโกแลตโดยมีการกำหนดราคาขั้นต่ำต่อตันและให้ส่วนลดสำหรับการชำระด้วยเงินสดซึ่งเป็นจำนวนเงินพิเศษที่กระจายไปสู่เกษตรกรโดยตรงนอกเหนือจากราคาโกโก้ที่เป็นอยู่ในตลาด อย่างไรก็ดีองค์กร Oxfam ชี้ว่ากระบวนการข้างต้นนั้นล้มเหลวในการช่วยเกษตรกรให้มีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ เมื่อ วี โอ เอ ติดต่อไปยังบริษัทช็อกโกแลตยักษ์ใหญ่เพื่อสอบถามถึงประเด็นดังกล่าว บริษัท Lindt and Sprüngli แจ้งว่าพวกเขาได้จ่ายโบนัสให้กับเกษตรกรประเทศกานาในอัตรา หกสิบ ดอลลาร์ต่อตัน และลงทุนมากกว่า ยี่สิบ ล้านดอลลาร์ในโครงการเพื่อความยั่งยืนของโกโก้ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ขณะที่บริษัทเฮอร์ชี่นะครับแถลงว่าตนมีเป้าหมายในการส่งเสริมสภาพความเป็นอยู่ของเกษตรกรให้ดีขึ้น ผ่านการโอนเงินสดและให้สินเชื่อส่วนบริษัทมอนเดเลสและบริษัทเนสเล่ไม่ได้ตอบกลับเพื่อแสดงความเห็นในประเด็นนี้ ผมคมสัน ศรีธนวิบุญชัย วี โอ เอ รายงาน